อยู่กับช่อง FillTER TH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพูดเพี้ยนๆหน่อยนะฮะ ก็จะสปอยนะครับ วันนี้ตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 7 นาทีนะครับ ก็ตอน 5 ทุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาเคาน์ดาวน์กันนะครับ ก็คือผมจะลงคลิปตอน 5 ทุ่มนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมจะลงตอน 0.00 นะครับ ก็คือตอนเที่ยงคืนนะครับ ผมจะลงคลิปตอนเที่ยงคืนนะ ทุกคนนะ ผมจะลงคลิปต้อนรับปีใหม่นะ ก็รอดูเอานะครับว่าเป็นคลิปอะไร แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you again next time เอ้า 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 โอ้ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เลื่อนอันนี้เอาก็ได้